ข้ามอบทุกสิ่งแด่ พระเยซูข้า มอบถวายทั้งหมดสิ้น
มันมีครั้งหนึ่งพี่น้องชาวเขาเนาะเขาจะเอาลูกสาวเขามาฝาก ให้เข้าโรงเรียนคือที่อยู่ของเขามันไกลมากมันไม่มีที่เรียนสำหรับเด็ก แล้วเขาก็มาฝากบ้านป้า ป้าก็ตอนนั้นสภาพยากจนมากไม่มีเงินไม่มีข้าวแม้แต่ลูกตัวเองก็ยังไม่มีให้กินอยู่แล้วแล้วเอาลูกเขามาเลี้ยงอีกเราจะเอาที่ไหนมาเลี้ยงเขาให้กินอิ่มเนาะ ป้าก็ ไม่รู้จะทำยังไง ก็นึกในใจโอ้ยมันเป็นความทุกข์มาก ป้าก็เลยแอบไปมุมห้องอธิษฐานอยู่คนเดียวบอกว่าพระเจ้าถ้าหากว่าเป็นน้ำพระทัยของพระองค์จะให้ข้าพระองค์ดูแลเขา ก็ขอพระองค์ทรงโปรดให้เขาอยู่แต่ถ้าเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ที่จะให้ เอ่อเขา เอ่อไม่ต้องอยู่กับข้าพระองค์ เพราะว่าข้าพระองค์ลำบากมากไม่มีอะไรจะให้เขากินก็ขอพระองค์ให้เด็กคนนั้นร้องตามแม่เขา อย่าได้หยุด เมื่อก่อนนั้นเขาไม่ได้ร้องนะตอนที่ป้ายังไม่อธิษฐานน่ะแต่พอป้าอธิษฐานเสร็จป้าเดินออกจากมุมห้องเขาก็ร้องไห้ตามแม่เขาจนไม่หยุดจนแม่เขาเนี่ยต้องเอากลับไป ป้าก็ขอบคุณพระเจ้าที่ป้า
ข้ามอบทุกทุกสิ่ง
อธิษฐานและพระเจ้าตอบคำอธิษฐานโดยการ ที่พระองค์ทรงแก้ไขปัญหาให้ป้า ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
มอบถวายมนต์กับพระเยซูข้า ถวายหมดสิ้น